อ๋อเรืออยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลาม
มาสิเจ้ามนุษย์
ไอ้หลาม
ข้าจะกินเจ้า
ไอ้หลาม
มานี่มานี่นี่แน
ไอ้หลาม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ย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 กองกอง
เลือดแกนี่มันช่างอร่อยเหลือเก
กอง เฮ้ยเฮ้ยอิย่านะมึงอย่านะ
น
อย่านะ เราก็ได้แพมาแล้วนั่นเองนะอ่าผมไม่ทำการหนีออกจากบ้านล่องแต่แม่น้ำเจ้าพระยาจนตอนนี้ก็ออกทะเลเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะใครมันเอาใบกล้วยมาทิ้งในคลองวะใครมันเอามาทิ้งในคลองแห่งนี้มันคลองที่ไหนกันล่ะนี่มันทะเล อืมโหข้างหน้ามีกล่องเพียบเลยคุณผู้ชมเฮ้ยยังชอบเลย มันดีมากเลยนะ โอเคผมจะต้องรอกล่องก่อนใช่ไหมเนี่ยมาเลยเจ้ากล่อง นี่เก็บกล่องหูได้ของเพียบเลยว่ะคุณผู้ชม ของอย่างเยอะ อ่าเก็บทีเดียวสองอันไปเลยพวกที่เวลาเราก่อสร้างแล้วแบบว่าเขาทิ้งลงคลองนะทิ้งลงแม่น้ำทิ้งลงทะเลทิ้งให้หมดทุกอย่างอ่าอยู่นานนะพวกพลาสติกพยายามอย่าทิ้งลงคลองนะครับผมแนะนำนะเพราะว่าโลกเรานี่เราอยู่ร่วมกันเราต้องรักษาโลกนี้ไว้ อ่าเพราะว่าพลาสติกนี่มันอยู่นานมากเลยไม้ด้วยนะไม้ก็อยู่นานเหมือนกันท่านั้นห้ามเอาทิ้งไม้ลงไปด้วยนะเออใบกล้วยด้วยใบกล้วยนี่ก็เป็นกึ่งพลาสติกนะเออมึงดูดิมันยังลอยอยู่เลยเนี่ยตั้งนานแล้วยังไม่หายไปเลยนี่เฮ้ยใบกล้วยเอามาใบกล้วยมาโหอันนี้มันเป็นกองใหญ่เอามาเลยเดี๋ยวกูจะไปทำกระทง ทำทำไมวะกระทง อยู่บนเกาะต้องทำกระทงด้วยเหรอ แน่นอนแล้วการทำกระทงนี้เป็นการนี่นี่นี่มาเลยเจ้ากล่อง หูของเบียบของยังเยอะ ครับอะไรก่อนดี ทำใบเรือก่อนไหม ใบเรือมันต้องใช้ใบกล้วยค่อนข้างเยอะเลยนะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ก็ต้องแปลกใจปลาไม่กินเหยื่อ อยากรู้ไหมทำไมปลาไม่กินเหยื่อมันเพิ่งกินไม้กูไปอะปลาที่นี่มันกินไม้นะคุณผู้ชมมันไม่ได้กินเหยื่อ เนี่ย เออฟาร์มไป ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แล้วเรือก็ลอยออกมาทะเล นี่ แล้วก็ตามด้วยไม้อีกหนึ่งสเต็ป นี่ไงลาก่อนนะเจ้าโง่ เฮ้ยกอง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  กองน้อยคอยรัก กองน้อยโอ้โห โอ้โหกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง กูได้กอง ไอ้เหี้ย กูยิ่งจะไม่มีอะไรใช้อยู่เนี่ยโอ้ทะเลแสนงามฟ้าที่ครามสดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ในทะเลไอ้เจ้ามนุษย์กูรำคาญเพลงมึงมากเลยตอนนี้มึงหยุดร้องได้ไหม ไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้กูเหงานะ เพราะว่ากูอยู่บนเรือคนเดียวน่ะมึงก็ต้องเข้าใจกูมั่งนะเจ้าฉลามนะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวสักพักหนึ่งตะคริวมันก็จะกินมัน เนี่ยมึงว่ายทั้งวันเดี๋ยวตะคริวต้องกินมึงแน่ๆกูดูแววแหละเดี๋ยวกูก็จะชนะมึงเว้ย ตุ๊ด เอาไม้มาอีกอันหนึ่ง สวยพี่น้องก็สวยสวย เอามานี่ชืบ สวย เราจะคาบอะไรกันก่อนดีเราจะทำหอกดีไหมไอ้หอกหักเนี่ย เอาหอกก่อนเลยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หอกหักไอ้หอกหักไอ้หอกหักนี่ ไม่เป็นไรซ่อมได้ เฮ้ยกูไม่ได้สักอัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำอาหารก่อน ต้องมีใบกล้วยอีกอะดูนู่นใบกล้วยเต็มเลยตรงนู้น มาเลยเจ้าใบกล้วย ทำยังไงดีนะ เนี่ยเอาเป็นอะไรดีนะ นี่ก่อนเลยนะครับนี่ก่อนเลยแล้วก็แก้วน้ำหนึ่งอันนะ แล้วก็วางตรงไหนดีเนะวางตรงนี้ได้กันนะ เดี๋ยวต้องตัดแต่งนิดหน่อย นี่เลยเยี่ยมวิลลี่เกิร์ด โอเค แล้วก็มานี่ ใส่ไม้ไปใส่ไปสักสองอันเฮ้ยพลาสติกพลาสติกพลาสติก สวย หาอาหารจากไหนนะ อันนี้มันเตาปิ้ง นี่ไง เราต้องมีคันเบ็ดซะหน่อยแล้วนะ อ่าแล้วเราก็ต้องทำการคราฟเจ้าตัวนี้เลย นี่ เตาปิ้ง เป็นการทำปลากระทะ ปลากระทะมาแล้วจ้า เยี่ยมบีเลยเกิร์โอเคทีนี้เราก็เอาน้ำมา กินซะหน่อยโอ้โห น้ำกินอย่างเยอะ นะ แต่อาหารไม่มีจะกิน อ่าตกไป เอ้ยได้แล้ว เฮ้ยจึ๊บ โห เดี๋ยวนะ กูได้อะไรมาเนี่ย ได้ส้นตีนมานะ ใส่ได้ปะวะ ใส่ไม่ได้ เหี้ย ตกปลาได้ลงตีนเออ ผมได้ปลาตีนมากับคุณทุกคนเออ กูอย่างเกลียดเกมเลยเกมดีนี่หว่าเกมดี ปลาตีนก็มาโอ้ ปลาแม่งไปนู่นเลยปลาไปนู่นเลยเผื่อได้เราจะได้ตัวใหญ่นะเพราะเราอยู่แถวนี้นะปลามันอาจจะเห็นเฮ้ยตรงนี้มีมนุษย์นี่หว่า มันก็เลยหนีเราไปนะ นี่หุยได้ปลาอะไรได้ปลาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวนี้เอาตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยได้ปลาอะไรมาเนี่ย โอ้โห ดูหน้ามันอย่างใหญ่ โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยคุณผู้ชมโอ้โหอย่างชอบเลยโอ้ยอย่างชอบเลยมีกินแล้วเว้ยมีอะไรกินแล้ว โอ้โหเรามีอะไรกินแล้วนะทุกคน เฮ้ยเก็บกล่องเก็บกล่อง เก็บมาเลย ฮัชืบฮัชืดดึงสาวเฮ้ยใบกล้วยมานี่ เอ๊ตรงนู้นมีเกาะรอบนี้มึงไม่ได้แดกกูแล้วแหละ มึงไม่ได้แดกกูแล้วแหละนี่มึงไม่ได้แดกกูแล้วแหละ มึงวางนี่เลยนะ วางนี่เลยนะ เพิ่มน้ำเฮ้ยจะถึงเกาะแล้วจะถึงเกาะแล้วครับผม เลี้ยวเข้าเกาะไปให้มันชนเกาะไปเลยนะ นี่เก็บกล่องเก็บกล่อง เก็บกล่อง ตอนนี้สิ่งที่ผมจำเป็นมากเลยนั่นก็คือ อ่าน่าจะเป็นถังนะ ผมต้องการถังมากๆเลยนะ ร้านนี้ต้องการถัง อ่าถังถังถัง นี่เลย ผมต้องการถังมากๆเลยตอนนี้ เอาไว้ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวกูจะเลยเกาะแล้วนะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่าประมาณนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ก็มีถังให้เราด้วยเก็บขึ้นมาเร็ว โอเค นี้เรือก็ไม่ไปไหนแล้วนะหันใบพัดที่มันชนเกาะไว้นะ สวย ไปเลย เกาะนี้มีอะไรมั่งเนี่ย อ่ะมามาเที่ยวเกาะกันเที่ยวเกาะกัน มีไม้มีเมล็ด ว้าว มีอะไรมั่งนะอันนี้อะไรเนี่ยเหล็กเลย เก็บได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ โอเคถ้างั้นผมจะต้องทำการ เก็บไม้ก่อนเลยนะ อืม ว้าวได้เมล็ดมาค่อนข้างเยอะ อุ้ยมีสับปะรดด้วยโอ้โหได้กินสับปะรดแล้วขนาดอยู่เกาะโอ้โหโชคดีอ่ะ สมแล้วที่กูหนีออกจากบ้านมานะ อืม เรือหายไปแล้วเฮ้ยเพื่อนผู้ชมเรือผมหาย เฮ้ยเรืออ๋อเรืออยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลาม
มาสิเจ้ามนุษย์
ไอ้หลาม
ข้าจะกินเจ้า
ไอ้หลาม
มานี่มานี่
ไอ้หลาม
นี่แน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ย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 กองกอง
เลือดแกนี่มันช่างอร่อยเหลือเก
กอง เฮ้ยเฮ้ยอิย่านะมึงอย่านะ
น
อย่านะ เออ เออข้าจะแดกเอง กูไม่ให้กินหรอกนี่ไง นี่ไงขึ้นมาดิเจ้าฉลามขึ้นมาสิ มาดิ หามึง อ๋อ โอเคกินปลา ปลาค่อนข้างเยอะ นี่ โอเคครับผมชอบคลิปนี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับผมชอบมากๆฝากกดซับให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะ